การมีลูกนับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคู่สามีภรรยา และจะยิ่งเรียกได้ว่าเป็นโชคดีคูณ2กันเลยสำหรับการได้มีลูกแฝด ส่อง 5 ดารามีลูกแฝดตั้งท้องครั้งเดียวก็ได้เด็กน้อยมาถึง2คน คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงจะมีความสุขล้นหัวใจกันแน่ๆ จะมีดาราคนไหนบ้างนั้น ตามไปรับชมกันได้เลยจ้าอันดับ 5 จ๊ะจิตตาภา ขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับจ๊ะจิตตาภา ที่หลังจากแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างเอิญนิติพัฒน์ก็ได้มีทายาทเป็น2พี่น้องแฝดชายหญิงมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ชื่อน้องอบและน้องอาลี ซึ่งทั้งจ๊ะและเอิญนั้นก็เลือกใช้ให้เป็นทั้งชื่อเล่นและชื่อจริง ความน่ารักของแฝดคู่นี้นั้นเรียกได้ว่านอกจากจะทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่หลงอย่างหนักแล้วนั้น ก็ยังเป็นขวัญใจของเหล่าพี่ป้าน้าอาหลายๆคนอีกด้วย อันดับ 4 มากกี้ราศีเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้าของเมืองไทยอีกคนสำหรับมากกี้ราศีที่หลังจากได้ตกลงปรงใจแต่งงานกับป๊อกภัสรกรก็ได้มีลูกแฝดชายหญิงเช่นกันจนหลายๆคนก็เรียกว่าเป็นทายาทแฝดหมื่นล้านกันเลยทีเดียวโดยลูกชายที่เกิดก่อนนั้นมีชื่อว่าน้องมีก้ามาจากมากกี้แปลว่าของขวัญจากพระเจ้าและลูกสาวมีชื่อว่าน้องมีย่าแปลว่าของฉันเป็นชื่อมาจากภาษาละตินซึ่งรวมกันก็จะได้ความหมายว่าของขวัญจากพระเจ้าของฉันซึ่งตอนนี้เราก็มักจะได้เห็นความน่ารักและพัฒนาการของมีก้าและมีย่าผ่านทางรายการ Pocky on the Run กันอยู่บ่อยครั้งเวลาผ่านไปแป๊บเดียวตอนนี้แฝดคู่นี้ก็โตใกล้จะถึงวัยเข้าโรงเรียนกันแล้วโตเร็วจริงๆเลยนะคะเนี่ย อันดับ 3 บีมกวีนับว่าเป็นอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์และนักแสดงชาวไทยสำหรับบีมกวีที่หลังจากแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการอย่างออยอติพรก็ได้มีลูกชายแฝดสุดน่ารักอย่างน้องทีทีทองคำและน้องพีพีทองคำซึ่งดูเหมือนตอนนี้แฝดคู่นี้จะฮอตกว่าคุณพ่ออย่างบีมไปแล้วด้วยซ้ำเพราะความน่ารักร่าเริงเป็นธรรมชาติและช่างพูดช่างคุยซึ่งทำเอาแฟนคลับที่ได้เห็นอดยิ้มตามไม่ได้และสำหรับปัจจุบันนี้หนุ่มบีมก็กำลังจะเป็นคุณพ่อลูกสี่แล้วเพราะเพิ่งจะประกาศต้อนรับสมาชิกใหม่ผ่าน IG ไปเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งเป็นแฝดหญิงคู่โดยท้องนี้นั้นก็มีการวางแผนเป็นอย่างดีและคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและจะผ่านพ้นมันไปด้วยดี อันดับ 2 โอปอล ปณิสรา ต้องบอกเลยว่าเป็นพิธีกรและนักแสดงที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีสำหรับโอปอล ปณิสราที่หลังจากแต่งงานกับโอ๊คสมิธนายแพทย์และนักแสดงชาวไทยทั้งคู่ก็ได้มีบทบาทใหม่คือการเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกแฝดชายหญิงอย่างน้องอลินและน้องอลันซึ่งเรามักจะได้เห็นพัฒนาการของแฝดคู่นี้ตาม IG ของโอปอลและผ่านหลายรายการทีวีที่คุณพ่อโอ๊คและแม่โอปอลไปเล่าเรื่องราวของลูกแฝดกันอยู่บ่อยครั้งซึ่งแต่ละโมเมนต์ที่ได้ฟังก็ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนในวงการต่างยิ้มและเอ็นดูกันอยู่เสมอเพราะทั้งคู่นั้นนับวันก็ยิ่งเป็นเด็กที่ฉลาดทั้งการคิดและการพูดทั้งยังมีคาแรคเตอร์ชัดเจนมากกันด้วยทั้งคู่ อันดับ 1 ชมพู่อารยา นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับนางเอกซุปตาอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกะที่หลังจากเข้าพิธีวิวาห์กับไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์แล้วนั้นก็ได้มีทายาทเป็นแฝดชายคู่อย่างน้องพายุและน้องสายฟ้าโดยน็อตและชมพู่นั้นได้เผยว่าช่วงนาทีคลอดก็เกิดฝนฟ้ากระหน่ำพอดีเหมือนเป็นการต้อนรับสองหนูน้อยให้เกิดมาเป็นพลเมืองโลกคู่ใหม่สายฟ้าและพายุนั้นเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่บวกความตี๋และความเป็นฝรั่งได้อย่างลงตัวมากๆซึ่งยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อกันแบบสุดๆและปัจจุบันตอนนี้นั้นแฝดสายฟ้าพายุก็ได้กลายเป็นพี่ชายของน้องสาวแอบิเกลลูกสาวคนล่าสุดของชมพู่ที่เพิ่งลืมตาดูโลกมาเมื่อไม่นานมานี้และยิ่งเมื่อได้ยลโฉมของเอบิเกลนั้นหลายคนก็ถึงกับบอกว่าเหมือนพี่ชายอย่างพายุเอามากๆกันเลย